ดูรหัสผ่าน Facebook ทำได้เหมือนกันทั้งในมือถือและคอมพิวเตอร์ครับ ดูผ่านเว็บ Google Chrome ครับ ถ้าเราเคยให้ Google Chrome จดจำรหัสผ่านนี้ไว้ให้ครับ ไปเริ่มกันเลยครับ เปิดแอปเข้าเว็บ Google Chrome ครับ ในเว็บ Google นะครับ ในช่องค้นหาพิมพ์คำว่า myaccount.google.com นะครับ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วกด Go ครับ จะเข้าสู่หน้า Google บัญชีครับ ซึ่งเป็นบัญชีที่เราเคยใช้งานล่าสุดครับ ตามโปรไฟล์นี้นะครับ เราเลือกที่เมนูคำสั่งครับ เลื่อนออกมานะครับ หาเมนูความปลอดภัยครับ เข้าหน้าความปลอดภัยแล้วเลื่อนไปด้านล่างสุดครับ แล้วก็ย้อนหน่อยหนึ่งครับ ก็จะพบนี่ครับ เครื่องมือจัดการรหัสผ่านครับ กดเลือกที่แถบนี้เลยครับ ในหน้าจัดการรหัสผ่านครับ เลื่อนลงไปหาเครื่องหมายค้นหาครับ กดเลือกที่ช่องค้นหานี้ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Facebook ครับ มาแล้วครับ กดเลือกที่แถบนี้ครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมครับ ระบบให้ใส่รหัสผ่านของบัญชี Gmail อันนี้นะครับ ป้อนรหัสผ่านครับ กดถัดไปครับ มาแล้วครับ บัญชี Facebook นะครับ มีหลายบัญชีก็จะมีหลายรายการครับ เลื่อนลงไปครับ เดี๋ยวผมดูอันนี้ครับ Facebook อันนี้ครับ ที่ใช้อีเมลนี้เข้า Facebook นะครับ กดที่เครื่องหมายลูกตาที่ปิดนี้ครับ เพื่อดูรหัสผ่านครับ รหัสผ่านที่แสดงนี้อาจจะเป็นรหัสผ่านล่าสุดหรือไม่ก็ได้นะครับ ขึ้นอยู่กับว่าตอนที่เราเปลี่ยนรหัสผ่านล่าสุดเราให้ Google Chrome ช่วยจดจำไว้หรือไม่ครับทำการคัดลอกรหัสผ่านครับ กดที่เครื่องหมายคัดลอกด้านหลังครับ ระบบแจ้งเตือนครับว่าคัดลอกไปยังคลิปบอร์ดแล้วนะครับ เรียบร้อยครับ การดูรหัสผ่าน Facebook ใน Google Chrome ครับ